สำหรับนักวอลเลย์บอลหญิงที่ทีมสาวไทยจะลงสู้ศึกใหญ่ในปีนี้ โดยคาดว่าโค้ชอ๊อตเกียรติพงศ์จะส่งสาวๆเหล่านี้ลงฝึกซ้อมเข้าแคมป์ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นแค่เพียงการคาดการณ์นะครับ และนักกีฬาที่เราคาดไว้มีดังนี้นะครับ ตำแหน่งลิเบโรหรือตัวรับอิสระ ปีนุชเป็นน้อย จิรภา นาหัวหนอง สุภัตราไพโรส นิชกร บรรสุข ตำแหน่งบอลเร็วหรือบอลกลาง ทิชกรบุญเลิศ วิมลรัตน์ธนพันธ์ จรัสพร บรรดาศักดิ์ ทัดดาวนึกแจ้ง แก้วกัลยากบุญทลา หัตยาบำรุงสุข กัญญรัตน์ขนเมือง อมรดา เลิกสว่าง ปีโน ณัฐริกา ตำแหน่งบีหลัง พิมชยากกรำ ธนชาสุขสด วิรัญยุภา อินจันทร์ ตำแหน่งเซตเตอร์ พรพันธ์เกิดปราด สรยาพรมล่า กนกพรแสงทอง ณัฐนิชาใจแสน ตำแหน่งตัวตบหัวเสา วลิศลาศรีถาเลิศ ดารินปิสุวรรณ ดลพรสินโพ ศศิภาพรจันวิสูตร ชิชออนโมกศรี ณัฐิมากุบแก้ว อัชรพรคงยศ สุภาวดี พันวิไล กติกาแก้วพิน โดยที่เราหวังว่าสาวๆเหล่านี้ ที่เราคาดการไว้น่าจะ 80% จะทำผลงานในปีนี้ให้เราได้ดีนะครับ